เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการนะครับจัดเก็บ Tool Cutting Condition ของตัว Software SolidCAM นะครับ ในส่วนของตัว Cutting Condition จะอยู่ในส่วนของ Tool Library แล้วก็ตัว Cutting Condition นะครับ โดย default แล้วซอฟต์แวร์จะมี ตารางมาให้ผู้ใช้งานกรอกนะครับ เพื่อเป็น Database ใน Shop Floor อย่างเช่นผมลองกดเครื่องหมายบวกนะครับเพื่อจะ add Database Tool ใหม่ที่เราซื้อเข้ามา อย่างเช่นเป็นชนิด High Speed Steel นะครับทำงานกับ Steel ธรรมดานะครับ Material อะไร จากนั้นก็กรอกข้อมูลที่เราได้มาจากแคตตาล็อกของ Tool นะครับ เป็นค่า feed ต่อฟันนะครับ เช่น spin feed finish เท่าไหร่นะครับ อย่างเช่น 1.6 นะครับ spindle หมุนเท่าไหร่นะครับ 2,500 นะครับ spindle 2,800สำหรับ spindle finish นะครับ comment นะครับ อย่างเช่น tool ตัวนี้เป็นยี่ห้อเซโก้นะครับ เราสามารถ Copy นะครับข้อมูลพวกนี้ไว้ใช้งานได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ กด Copy นะครับ แล้วก็กรอกข้อมูลอื่นๆเข้าไป นะครับ อย่างเช่นผมลองเป็นสัก 2,900 นะครับ อันนี้สัก 2,600 นะครับ อันนี้ก็จะ 1.7 นะครับ 1.9 นี่เป็นข้อมูลตัวอย่างนะครับ วิธีการนะครับ อีกส่วนหนึ่งนะครับซอฟต์แวร์ได้จัดเตรียมในส่วนของตัว Database นะครับ มาให้เลย ผู้ใช้งานนะครับ เลือกใช้งานได้เลยนะครับ ก็สามารถคลิกที่ตัวนี้นะครับ Import เข้ามา เราก็สามารถนำภาพนี้ไปใช้งานได้ นะครับ แล้วก็กดโอเคออกมา วิธีการใช้งานนะครับไปที่ Operation นะครับ ในระหว่างที่เรา add tool select add นะครับอย่างเช่นผมเลือกดอก end mill มาสักชนิดหนึ่งนะครับ หมายเลข 8 ใน Operation นะครับ Tool Database Cutting Condition นะครับ เราสามารถกด Import ตัวนี้นะครับ เลือกนะครับข้อมูลที่เราต้องการนะครับ กด Import นะครับ เราก็จะได้มาใช้งานได้เลยนะครับ